ข้าพเจ้ากลุ่มสมาชิกสารตั้งต้นความดี โรงเรียนบ้านเดียงตะวันตก ซึ่งสมาชิกบางส่วนในกลุ่ม เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกๆเช้า ได้สังเกตและมีข้อมูลพบว่า คุณครูเวรประจำวันได้อบรมหน้าเสาธง เรื่องการร้องเพลงชาติอยู่บ่อยครั้ง เช่น ร้องไม่ดัง ยืนไม่ตรง ขาดความมั่นใจ เสียงแผ่วเบา แอบคุยกันระหว่างร้อง บางคำร้องไม่ถูกต้อง ต้องทำเสียงงุมงำไปตามทำนอง จึงส่งผลให้การร้องเพลงชาติเป็นไปด้วยความเบื่อหน่าย ไม่เกิดความซาบซึ้งและความภาคภูมิใจ ดังนั้นกลุ่มสมาชิกของข้าพเจ้าจึงได้รวมตัวกันประสานงานกับคุณครูที่ปรึกษา และกราบนิมนต์พระอาจารย์มานิต ปุญญาคโม ร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาภายใต้โครงงานคุณธรรมที่มีชื่อว่า ถูกต้องและภาคภูมิใจ ธงขึ้นตรงอย่างไรให้กังวาน วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนร้องเพลงชาติไทยได้อย่างถูกต้อง สอง เพื่อให้นักเรียนร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจ ประชากรเป้าหมาย คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน จากการค้นหาสาเหตุโดยการสังเกตร่วมกันอภิปราย พบว่าสาเหตุปัจจัยภายในคือ ความเคยชินจากรุ่นสู่รุ่น การขาดวินัย ขาดความตระหนัก เห็นความสำคัญของการร้องเพลงชาติไทย ส่วนสาเหตุปัจจัยภายนอกคือ การมีสื่อเพื่อเสริมสร้างการออกเสียง และทำนองที่ถูกต้อง และทักษะการอ่านตามพื้นฐานของแต่ละช่วงวัย สมาชิกในกลุ่มได้ออกแบบการแก้ปัญหา โดยเริ่มจากเพื่อนๆ ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่สุดในโรงเรียน ได้ร่วมกันฝึกซ้อม ร้องเพลงชาติไทย ให้มีความมั่นใจในเนื้อร้อง และทำนอง สามารถเป็นแบบอย่างให้น้องๆได้ จากนั้นสมาชิกในกลุ่มร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน ได้จัดประกวดการวาดภาพระบายสีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวจากเนื้อเพลงชาติไทยออกมาในรูปแบบของภาพตามจินตนาการ เรื่องราวของรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติ ความเป็นเอกราช ซาบซึ้งใจ ก่อให้เกิดความหวงแหน ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ทำให้ส่งผลต่อการแสดงออกผ่านการร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจต่อไป
นี้ทำให้เรานึกถึงประเทศชาติ และนึกถึงพระมหากษัตริย์ไทยครับ
ภาพนี้มีความสามัคคีและความสงบสุขค่ะ เรารักเมืองไทยมากค่ะ
สำหรับน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีการแก้ไขปัญหาโดยผลิตสื่อใบความรู้ และคำที่มักออกเสียงผิดให้น้องๆไปฝึกฝนที่ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีคลินิกเพลงชาติไทยที่สมาชิกในกลุ่มได้ฝึกซ้อมร้องเพลงให้กับน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในตอนพักกลางวัน หรือเวลาที่ว่างตรงกัน นอกจากจะทำให้ทักษะการร้องเพลงชาติไทยดีขึ้นแล้ว ยังก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ส่งผลให้การประกอบกิจกรรมลุล่วงไปได้ด้วยดี พร้อมกับมีรอยยิ้ม พร้อมกันนี้กลุ่มสมาชิกได้นำหลักธรรมอิทธิบาทสี่มาเป็นหลักและแนวทางในการดำเนินโครงงาน ได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีคำสอนในหลวงเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และเป็นแรงบันดาลใจ จากผลการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงงานคุณธรรม เรื่อง ถูกต้องและภาคภูมิใจ ธงขึ้นตรงอย่างไรให้กังวาน ที่มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เข้าร่วม รวม หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน พบว่ามีนักเรียนผ่านการประเมินถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่เก้า นักเรียนสามารถร้องเพลงชาติได้ถูกต้อง ทั้งทำนองและเนื้อร้อง มีอากัปกิริยาที่เหมาะสม นั่นคือ การยืนตรงอย่างสง่างาม มีความตระหนักเห็นความสำคัญ มีความมั่นใจ ร้องเพลงชาติเสียงดัง ด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมกันนี้ นักเรียนยังเกิดความซาบซึ้งใจ หวงแหน และก่อเกิดความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ส่งผลต่อการแสดงออก ผ่านการร้องเพลงชาติอย่างถูกต้อง และตั้งมั่นต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เกิดความรัก สมัครสมานสามัคคี เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดีจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป
ประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ให้คงที่ สละเลือดทุกยาเป็นชาตรี ถ้าลือประเทศจะไทยทวีวิชัยชโย